ในเ,เรื่องของการปลุกการาาิกาลีใช่ไม่โอเคเลยค่ะอันนี้คือหนูว่าสามปีที่อยู่มาเนี่ยหนูโดนวิจารณ์ดุริด่าโดนด่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็ค่อยๆปล่อยผ่านไปในแต่ละปีค่อยๆเหมือนแบบเ,เปลี่ยนมายด์เซตตัวเองดูแลมายด์เซตตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้เคสนี้เนี่ยมันคือแบบพูดถึงพ่อแม่เรากายรีเราแบบไม่ดีเลยรู้สึกว่ามันลางเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแค่ไม่ยอม ฉาลวนของการโพสต์ของเขามันมาเกิดจากอะไรเขาแค่ไม่ชอบหนูอ่ะแค่นั้นเลยใช่มัอนแอนตี้แฟนแบบไม่ไม่ชอบก็เลยหาเรื่องมาว่าเราแต่ด้านไปว่าถึงแม่ถึงครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเซนซิทีฟสำหรับเราด้วยเพราะว่าอย่างที่พ่อแม่เราก็ไม่ไม่ได้อยู่ในการแยกทางกันเนาะเรามาพูดว่าแบบ เออแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่อะไอยเงยคือแบบคนเราคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเซนซิทีฟไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้กนมาจัดการไปเลยค่ะก็รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนรู้ด้วยอย่างเงี้ยอยู่พูดได้เหรอคุณดิการนลฝากไปนานไหมครับกับรานตัดถึงใจนานไหมหนูแค่รู้สึกว่าหนูหนูอยากบอกมากกว่าว่าอ่ะหนูเข้าใจนะมีคนไม่ชอบหนูเยอะมีคนไม่โอเคมีคน ติคนวิจารณ์ในแบบที่แบบที่หนูเป็นไม่ชอบที่ตัวหนูเป็นหนูเข้าใจมากในวงการบันเทิงมันมีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่แค่อย่าไปถึงพ่อแม่หนูได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะขอให้เรื่องเดียวจะว่าหนูร้องไม่เพราะเล่นแสดงไม่ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแบบยินดีพร้อมรับคําด่าถ้าจะด่าถ้าไม่ชอบแต่ว่าเรื่องพ่อแม่ขอเป็นไม่เรื่องเดียว,ยวใช่แล้วคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันถ้าแบบอยู่ดีมีคนมาว่าพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็ไม่โอเค การที่ตัดสินใจใช้กฎหมายมาจัดการจริงๆอันนี้เป็นคนที่ตัดสินใจยากเพราะว่าจริงๆก็เคยใช้ไปประมาณสองรอบนะคะเจอเจอเจอตัวสองรอบเลยแต่เราก็ครอบึงเวลาจริงๆอ่ะที่เขาก็จะขอนู่นลดลดนี่นั่นขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบโอเคพยายามไปพยายามจะไม่ใจอ่อนแต่บางคนอายุเจ็ดสิบอย่างนี้หนูก็ไม่อยากใจร้ายเนาะหนูก็เลยโอเคติดไปหรอใช่ค่ะเจ็ดสิบมาว่าหนูว่า ก็แล้ก็หนูฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟ้องได้ฟ้องให้ดูว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกคนก็จะมีการแบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบให้เสียชื่อเสียงเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ต้องก็ต้องฟ้องเพราะว่ามันสามารถจับตัวได้งา่ายแต่ถ้าไหนที่มันยากเนี่ยก็จะต้องใช้กระบวนการไปอีกนานค่ะไม่อยู่ในกระบวนการแล้วเขาให้กดว่าอะไรว่าหนูกลการ,รอกือาขนาดเขาไม่ได้ให้เหตุผลขนาดหนูทักไปเขาก็ยังไม่รับสายหนูเลยนะหนูโทรไปเลยหนูแบบหนูยอมรับว่าโกรธจริงแล้วก็แบบโอ้โหเห็นปุ๊บ หนูหาไอเขคาคเจอปุ๊บหนูกดโทรก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกแต่ว่าด้วยความที่อารมณ์เราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับการที่เขาโพสต์แบบเนี้ยปก,ปก,ปกติธรรมดาไปครับไปเจอตัวมาแล้วอย่างเงี้ยมาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงคะเรื่องของของการรับผิดชอบปัญญาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นบ้านมีฐานะด้วยใช่อายุเจ็ดสิบบ้านมีฐานะด้วย,ยอะไรเงี้ยคืองคนเจ็ดสิบนี้ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนเคสล่าสุดอ่ะแต่เคสล่าสุดอยู่ต่างประเทศใช่ประเทศที่บินไกล ไปมาแล้วมีคุยคุยกับคนจะยุติสิทิ์ไหมครับไมมีค่ะมีหนูก็บอกเขาว่าเออแบบหนูแบบแค่ห้าหมื่นเองอะไรอย่างเงี้ย <Natural> ค <Four> ่ะแบบก็ไม่ได้เยอะเพราะตอนแรกจะปรับแสนหนึ่งมันสูงสุดอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีให้ประมาณหมื่นหนึ่งเราก็เราก็เลยเราก็เลยแบบ โอเคเหมือนจริงก็ไม่ได้หรอกทนายก็บอกไม่ได้เขาเลยบอกว่าถ้าไม่ได้งั้นก็ไปชั้นศาลเราก็อ้วชั้นศาลอีกแล้วอะ่ะก็เลยแบบอเหมือนก็หมือนแล้วก็เอาเงินไปทําบุญค่ะไม่ได้เอาไปใช้อะไรอลจากเคสนี้นะคะคิดว่าจะยังไงดีโอ้โหเจอตัวต่อดีกอ่าแต่แค่หนึ่งแสนไหมคะถือว่าจะตัดไหมยังไม่ยังไม่ได้คิดตรงนี้ค่ะ เคยนับไปแอนเคา์ที่เข้ามาด่าเเยอะมากไปทําอะไรให้เลยเยอะมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เห็นปุ๊บก็บล็อกตามที่จิตแพทย์บอกเราก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่ปกติก็เพิ่งไปหามาตามที่หลายๆคนบอกให้ไปหาเราก็ไปมาด้วยความที่เป็นคนอ่ะโซเชียลแวนซตที้เป็นเป็นโรคไปตกกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหามันก็จะดีขึ้นค่ะไปไปค่ะ ไมได้้านอคัวพรุ่งนีมน้มันไม่ส่งผลไม่ส่งผลมันคือการสะสมส่งผลมาระยะยาวแล้วบวกกับเจอเรื่องมีสาชีพเมื่อปีที่แล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้ไปได้รักษาเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโอ้อยู่มาได้ยังไงเพราะว่าสมองเราคิดหลายอย่างมากพ<ม>ี่หนูกัเป็นคนคิดเยอะและแ้วแบบพอเจอเรื่องแบบนี้มันยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่มีทางมีความสุขได้แน่นอนนี่ค่ะ หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตประจาวันมันก็ส่งผลเหมือนกันกับการที่แบบอายากมาทํางานเราไม่แฮปปี้เพราะเราคิดเยอะหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแต่พอทานยาไปรู้สึกว่าเออดีดีขึ้นมากเรียกว่าเป็นแพนิคแพนิคดีดีขึ้นค่ะแล้วก็ซึมเศร้าไม่เป็นแล้วอการรักษาเป็นยังไงบ้างตอนนี้พอไปซึมเศร้ามานหาไแล้วดีใจดีใจแล้วก็อยากแบบหมอทุกคนที่เป็นเหมือนกันว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอจิตแพทย์เลยเพราะว่าต่อให้คนจะบอกว่าเอ้ ไม่ควรทานยาควรรักษาด้วยตัวเองแต่ในในเรื่องแบบนี้เรื่องสารเคมีในสมองของร่างกายหนูว่าเป็นสิ่งที่ควรไปปรึกษาก็ก็ดีเหมือนกันถ้ามันทําให้ชีวิตเราดีขึ้นอีกอย่างนึงย้อนกับเรมิทัลซีพ่อเิ่ความต้นหน้าก็ถ้าพ่มันจะเป็นอะไรกับชารทานเนี่ยไม่เป็นธรรมยากก็ยื่นอุทธรณ์มาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะมันก็เลยต้องพัดไปประมาณสี่เดือนแล้วก็ช่วง ปลายเดือนตุลาก็คือปลายเดือนนี้ศาลจะเรียกเข้าไปนัดคุยเจรจาค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูในสิ้นสิ้นิ้นเดือนนี้ค่ะสู้อยู่ใจไปเยอะไม่ไหวแล้วใช่ก็เอาให้ได้ค่ะเป็นไงเป็นกัน่าปลายเดือนนี้จะจบสวยไหมต้องสวยค่ะต้องสวยเพราะว่าปากคำราไมที่ท่าไงเออต้องสวยต้องสวยก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูหนูถามว่าวังไหม มันเกินห้าสิบไปแล้วค่ะมันมันแบบคงไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันได้มันมันก็ดีนะอย่างมยครึ่งหนึ่งที่อายัดไว้ได้มันก็ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ตามตามกฎหมายแล้วหนูก็ต้องรอให้เขาได้แบบโปรเซสไปตามนั้นค่ะที่ผ่านมาได้เจอหนาก่ยังไม่ยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะว่าเขาขอยื่นอุทธกณ์ซี่เดือนซึ่งเราก็ติดอยู่ที่ยุโรปตอนนั้นใช่แต่เพราะว่าทนายเนี่ยเป็นคนเจอเป็นคนเจรจาซึ่งจริงๆเป็นเป็นคุณป้าอีกแล้วอ่ะคุณป้าอายุ คือคุณป้าขายผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาไม่รู้ไงคะเขาก็ไม่รู้ว่าเออเอาไปทําอะไรแล้วเขาได้เงินแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทําไปโดยความไม่รู้ซึ่งเคสนี้ก็กําลังคุยกับทนายว่าเดี๋ยววันที่เราไปคุยไปเจอเนี่ยเราจะทํำยังไงได้บ้างเงี้ยค่ะขดครับใช่อัปเดตแน่นอนอัปเดตแน่นอนค่ะจะไปถึงพวกเราเรียนที่เราเปนขยันขยันชพินตอนนี้อยู่เปนการถ้าอุ้ยมันจะดูแรงไปไหมอะหนู ไม่อยากให้ดูแรงเลยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะว่าอะไรก็เดินมาว่าต่อหน้าก็ได้ดีกว่าค่ะไม่ต้องพิมพ์หรอนีแรงไม่แรงไม่แรงนะหมายถึงว่าโซเชียลมันมีความสุขบ้างใช่เรื่องบางเรื่องหนูมองว่าแบบคนเรามันเจอเรื่องเียดเยอะแหละบางทีในโซเชียลแบบไม่ต้องไปอะไรกับมันว่าแค่ไม่ชอบก็แค่ปล่อยเลยป<า>กยักเป็นคีย์บอร์ดนี้เลย ถ้าถ้าสูบว่าเครียดไม่รู้จะทําอะไรอยากจะลงที่ชั้นเหลือเกินเธอมาดูนี่เพราะชั้นเล่นแบบให้เธอได้สะใจเลยละ่ะเธอมาดูชั้นในนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าสูบว่าเธอไม่ชอบชั้นเธอมาหาฉันได้เลยฉันอยู่ MGI ที่นี่เธอ <c oughs> ก็มา, <c oughs> มาบอกว่าฉันไม่ชอบเธอเพราะว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้โอเคฉันขอโทษนะเราให้ทํายังไงล่ะนี่มันเป็นแบบนี้เนี่ยลองอรงี้ดีกว่า <differences S 2> ลองเปิดใจดูหน่อยนะหนูหนู่มหแค่เป็นคนหน้าแรงหน้าดุเฉยๆฉยอย่างจุดหนูเป็นคนน่ารักน่าคิดเป็นการหลับตรอไปทำมีบ่อนบ้าง